สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมารีวิวปั้มน้ำรุ่น 1100GPS กันนะครับ ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ แรงจ่ายที่ผมใช้ก็เป็นแบตเตอรี่นะครับขนาด 12 โวลต์ 8 แอมป์นะครับ เราไปดู การต่อใช้งานกันเลยนะครับไฟเส้นสีน้ำเงินจะเป็นไฟลบเส้นสีแดงจะเป็นไฟบวกนะครับ เราเข้ากับแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ ก็เอาปั้มน้ำนะครับจุ่มลงไปในน้ำได้เลยนะครับโผล่ หัวต่อออกมานิดนึงนะครับ นี่ครับลักษณะนี้นะครับ มาดูมุมสูงกันนะครับ ก็หย่อนปั้มน้ำลงไปเลย โผล่หัวออกมานิดนึง ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองต่อท่อให้ดูนะครับว่า จะปั๊มได้สูงขนาดไหน ดูท่อกันเลยนะครับ ยาวอยู่นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ มาดูกันครับว่าจะแรงขนาดไหน